เราผสมแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันได้สัดส่วน นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือว่าปุ๋ย NC ที่เราใช้นะครับ ปุ๋ย NC 3 ส่วนเราจะใช้สารปรับปรุงดิน 1 ส่วนนะครับ ที่มาผสมกันแล้วก็ปุ๋ยเคมี 0.5 ส่วน ก็คือเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้นะครับ ทีนี้ว่าพอมาในแปลงพลูนะครับ อันนี้คือแปลงพลูที่เราจะใส่ในแปลงพลูเนี่ย อันแรกเลยเนี่ยที่เราเริ่มต้นก็คือเราต้องกำจัดวัชพืช แล้วการใส่นะครับให้ใส่โรย รอบโคนพลูห่างกันประมาณ1 คืบนะครับ ถ้าเราใส่ชิดไปเนี่ยปฏิกิริยาของปุ๋ยเนี่ยจะไปทำให้เกิดเชื้อราในต้นพลูแล้วก็พลูตายได้วิธีการใช้ใส่ครับ เราจะใส่ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือห่าง อันนี้ก็คือต้นพลูที่เราได้รับการตัดแต่งแล้วเพื่อที่จะให้เหมาะสมต่อฤดูกาล ในการที่จะ ทำให้พลูมีใบที่สวยงาม แล้วก็คุณภาพจะสูงขึ้นเหมาะไปที่จะเป็นพลูส่งออก ซึ่งพลูที่เราปลูกในวันนี้นะครับ เป็นพลูเขียวไต้หวันที่สหกรณ์ทำเป็นแปลงสาธิตเพื่อที่จะส่งเสริมให้กับสมาชิก และสหกรณ์จะเป็นต้นแบบในการนำพลูส่งออกไปประเทศไต้หวันครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็ในส่วนตรงนี้วิธีการใส่ปุ๋ยวิธีการดูแลที่นี้ว่าเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการตัดแต่ง พลู นะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า พลูตรงเนี้ย เริ่มนะครับ เริ่มที่จะดี ทีนี้ยอดที่เราต้องทำเลยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราจะให้เขาพลูออกแขนงข้างเยอะๆเพราะว่าเราต้องการแขนงข้างเนี่ย สิ่งที่แรกนะครับ เราจะต้องมาตัด ครั้งแรกนะครับ เราต้องกลับเก็บใบที่เราไม่ได้ใช้นะออกในแปลงเพื่อให้ช่วยนะครับ ทีนี้พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ยในยอดที่เป็น สูงเนี่ยเราจะต้องตัดออก การตัดออกของยอดพลูเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้พลูมีการขยายกิ่งก้านที่เราจะเก็บออกใบได้ต่อไปนะครับนี่ก็คือวิธีการทีนี้พอมาถึงในเรื่องของการเก็บพลู ที่จะส่งตลาด นะครับ ก็ถ้านางพลูอย่างเงี้ยมันเป็นเกรดจัมโบ้ ที่จะส่งตลาดได้ แต่ว่ามีใหญ่เกินไปทีนี้ก็อันนี้ยังไม่สามารถที่จะส่งตลาดได้เพราะพลูยังอ่อน เราจะเก็บในใบที่3ลงมาจนถึงข้างล่างแล้วใบที่สวยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการเก็บพลูส่งตลาด เดี๋ยวต่อไปนะครับสหกรณ์จะเสนอว่าเราจะส่งตลาดในเรื่องส่วนในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งนะครับพลูที่เราได้รับการตัดกิ่งอย่างเงี้ย คือพลูที่เราเก็บไปขายแล้ว แต่พลูที่เราจะเก็บไปขายเนี่ยเราจะนับจากตรงไหนนะครับ ก็ถ้าเป็นยอดละ1 2ใบที่3นี่เราจะนับแต่ใบเนี้ยเราเก็บไปขายได้ อย่างนี้นะครับ อันนี้พลูจะไม่อ่อนไม่แก่เกินไปจะเป็นที่ตลาดต้องการก็ ใบจะต้องมีสีเขียวเข้ม ซึ่งถ้าเราจะต้องใช้ให้ใบมีสีเขียวเพราะใบสีเขียวเข้มเนี่ยเป็นที่สิ่งที่ต้องการของตลาดไต้หวัน ทีนี้พลูเนี่ยหลังจากที่เราเก็บไปแล้วนะมันจเจริญเติบโตยังไงนะครับ ก็ให้ สมาชิกหรือคนที่สนใจนะคือเนี่ย กิ่งที่เราจะต้องเอาไว้นะครับ เนี่ยพลูหลังจากที่เราได้รับการตัดแต่งกิ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเลี้ยงแขนงนี้ไว้เลี้ยงไว้ให้เยอะที่สุด เพราะพลูจะมีคุณภาพนี้สูงที่สุด ทีนี้ว่าถ้าอย่างเงี้ยสูงเกินไปการเจริญเติบโตยอดเกินสูงเกินไปเนี่ยพลูที่ดีนะครับ เราจะต้องตัดแต่งกิ่งคือแค่เอวเนี่ยเราจะต้องตัดยอดออก เพื่ออะไร การไม่ให้พืชเจริญเติบโตในเลี้ยงลำต้นและยอดสูงขึ้นไป เพราะ พลูจะไม่แตกแขนงแล้วเราจะได้ใบพลูที่น้อยลงนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ จะสังเกตได้ว่าเราลองตัดแต่งทั้งสองอย่างนะครับเนี่ยลักษณะพลูที่เราเก็บไว้ นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการส่วนหนึ่งนะครับที่เรานำมาเสนอให้กับทุกท่านนะครับ อันนี้ก็ส่วนในรายละเอียดต่อไป เราก็คงจะมีแนวทางมาเสนอเรื่อยๆเราจะทำจนกว่าว่าพลูในสวน ที่นี้นะครับ สามารถที่จะส่งออกและเป็นตลาดที่ต้องการของประเทศไต้หวัน อันนี้ที่เห็นยังอยู่นี้นะครับ เป็นพลูที่เราปลูกที่อายุที่ 2 เดือนนะครับ ซึ่งเราเพิ่งได้เริ่มดูแลได้เต็มที่ก็เพิ่งให้ปุ๋ยไป 2 ครั้งนะครับ ในครั้งนี้ก็อันนี้ก็คือแนวทางหนึ่งที่นำมาเสนอให้กับสมาชิกทุกท่าน ยอดพลูตรงนี้ถ้าเรา วิธีการตัดแต่งครั้งแรกเนี่ยถ้าเขาสูงมาประมาณเนี้ยเราจะตัดแต่งครั้งแรกคือเราจะเด็ดยอดแค่นี้นะครับ เพื่อให้เขาแตกแขนงทรงพุ่มแล้วดึงทางขึ้นไป ส่วนในด้านล่างเนี่ยถ้ามันยังเล็กอยู่เนี่ยเราก็ต้องตัดแต่ง กิ่งเขาหน่อยหนึ่งนะครับอย่างนี้พลูก็เจริญเติบโตขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ กับของสหกรณ์การเกษตรนครไทยในครั้งหน้า เราจะมีสิ่งที่มาจะเสนอกับทุกท่านต่อไปในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณครับ